นั่งเลี้ยงน้องอยู่ที่บ้าน ตังก็ไม่มีซื้อนมให้น้อง น้องหิวมันก็ร้องอยากจะกินนม
อ๋อ เงียบ เงียบนะ โอ้เงียบสิ เงียบ แกนะเงียบ ไม่เงียบมันก็ร้องอยู่นี่เอง เดี๋ยวพี่มงมานะ เอออุ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับแต่ละรางวัลนะครับที่
ครับ
มอบให้กับดาวตลกน้องเต๋าของเรา เอาด้านหน้าเวทีแถบนู้นด้วยเต๋า โหรักนิดนึงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ นี่คือกำลังใจนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ อะไรใช่มุก <laughs> นี่อย่า เดี๋ยวแม่เดี๋ยวพ่อก็มาแล้วนะเดี๋ยวแม่เอานมมาให้นะ อืม เล่นรถไหมเล่นรถเล่นรถกันดีกว่าไหม โอ้โหระวังตก
เฮ้ย
โอ้ตกเขาแล้วครับ โอ้นี่เอารถ มากึบ รถ ทำไม แมน
ตุ้มมงลูก
ยกหน้ายกหน้า
ตุ้มมง
พ่อ
ลูกตุ้มมง
เห็นพ่อกลับมาถึงกับ ร้องไห้เลยครับเจ้าตุ้มมง คิดว่าพ่อจะทิ้งจะหนีไปแล้ว
พอพ่อกลับมาเห็นหน้าตุ้มมงกับน้อง พ่อก็อดที่จะเสียใจไม่ได้ตุ้มมง พ่อไม่คิดเลยลูก ว่าแม่กาวินเขาจะใจร้ายใจดำ ทิ้งพวกเราไปได้ แต่ไม่เป็นไรลูกตุ้มมง พ่อสัญญาลูก ว่าพ่อเนี่ย จะช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องเองนะลูกนะตุ้มมง ไม่ต้องร้องไห้ลูกตุ้มมง ตุ้มมงลูก
ครับ
พ่อมีเมียใหม่แล้วลูก
ไม่ เอา
ได้ยินใช่ไหมลูก
ได้ยิน ไม่เอาแม่ไม่เอาอ่ะ
ฟังพ่อก่อนนะลูกนะตุ้มมงคือพ่อมีเหตุผลนะลูก
ไม่บอกมีเมียใหม่ด้วยเนี่ย เอาไปเลี้ยงเองเลยแม่
คือเอ้ย
ไม่เอาหรอกทุกบอกไม่อยากมีแม่ใหม่แล้ว
ฟังพ่อก่อนสิลูกตุ้มมง
ไม่เอา อ่ะเดี๋ยวแม่ก็ใจร้ายที่ทำร้ายตุ้มมง
ฟังพ่อก่อนลูก
ไม่เอาหรอก
ไม่หรอกลูกแม่เขาต้องรักตุ้มมงสิลูก
หนูจะตายแล้ว
อย่าลูกเฮ้ยตุ้มมง โอ้โหลูก
โอ้โหเลือดไหลโจกเลย
โอ้ ดีนะเนี่ยมันไม่เข้าเลยลูก
เลือดไหล
แดงหมดเลยตุ้มมง
เลือดไหลโจกเลยพ่อ
ไม่ลูกไม่ไหลลูกไม่มีเลือดลูก มานี่มานี่นั่งกับพ่อมาคุยกับพ่อก่อน
ไม่อยากมีแม่ใหม่อ่ะ
ไม่เอาลูก ฟังพ่อก่อนสิเรา
โอ้ย มีดบาดตูด มีดบาดตูดมอง
พ่อขอโทษลูกตุ้มมง พ่อขอโทษนะลูก ตุ้มมงฟังพ่อก่อนลูกฟังพ่อก่อนลูก ตุ้มมง พ่อมีเหตุผลนะลูก ตุ้มมงตุ้มมง
ตุ้มมงพ่อจะดูแล
ด้าน ด้าน
พ่อดูมันเขี้ยวอ่ะ
แม่ใหม่เนี่ยเจ้าเขาเป็นคนมอบให้กับพ่อเขาประทานให้มาแล้ว พ่อปฏิเสธไม่ได้
อืม
จำเป็นต้องรับมาจริงๆลูกตุ้มมง
แล้ว แล้วแม่ใหม่ แม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงจะเข้ากันได้เหรอพ่อ
ได้สิลูก
เขาไม่ใจร้ายตุ้มมงนะ
เราทำให้ดีได้ ยังไงก็เข้ากันได้อยู่แล้วและที่สำคัญตุ้มมงลูกชายพ่อเนี่ยเป็นเด็กดีเป็นเด็กน่ารักไม่ว่าใครเป็นผู้ใหญ่มาจากไหนก็ต้องรักและก็ต้องเอ็นดูตุ้มมงหมดทุกคนอยู่แล้ว
ครับ
นะลูกนะตุ้มมงอย่าไปคิดมากเลยอย่างน้อยๆเนี่ยแม่เขามาอยู่ในบ้านเราเขาก็ยังได้ช่วยตุ้มมงเลี้ยงน้องนะลูก
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะให้ตุ้มมงออกไปต้อนรับแม่เขา จะได้พูดคุยกันแล้วก็ทำความสนิทสนมจะได้คุ้นเคยกันนะลูกนะ
ครับ
แต่พ่อย้ำไว้ก่อนตุ้มมงตุ้มมงเป็นเด็กสิ่งที่พ่อย้ำเสมอ ต้องรู้จักกาลเทศะนะลูกนะ
ครับ
คุยกับผู้ใหญ่เนี่ยอย่าก้าวร้าวเด็ดขาดทำให้ดีๆเขาจะได้ไม่ว่าตุ้มมงถึงพ่อถึงแม่ได้
เพราะเรื่องไทยไม่ต้องห่วงตุ้มมงจะทำให้ดี
ดีมากเลยลูก
ครับ
ลูกชายพ่อเนี่ยเก่งที่สุดน่ารักที่สุดเลยลูกตุ้มมง
ครับ
งั้นเดี๋ยวพ่อไปพักก่อนนะลูกนะ
พ่อไปอาบน้ำเถอะตุ้มมงรับแม่เอง
ไปลูกลูก นี่พ่อเหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ดูน้องด้วยนะลูก
ครับ โอ้น้องน้อง
ฝากด้วยนะตุ้มมง
ครับ แล้วน้องอยู่คนเดียวน้องจะปิวไหมล่ะ อยู่นี่นะอยู่นี่นะ
มาแล้วครับคุณครับ
ตายแล้ว
เดี๋ยวปิวนะเดี๋ยวปิว
โอ้โห
พี่ตุ้มมงไปรับแม่ก่อนนะ
คุณพลเรืองชัยไปไหนเนี่ยไม่เห็นมีใครออกมาต้อนรับเลย เรืองชัย
อุ้ยสวย
เรืองชัย เอ๊ะคุณพลเรืองชัยไปไหนเนี่ยไม่มีใครมารับเลย
แม
เรือง่ชัย
แม่
เรื่องจะ
หนูหนูออกมาตั้งนานแล้วหนูจะมารับ เออหนูหนูไม่ได้ขี้นะ ไม่ใช่กลิ่นหนู
ตายตายตายแล้วดูสิ ดูสารรูปแล้วเนี่ย ไม่บอกก็รู้ที่ข้าชัดๆ
แต่อันนี้หนูก็มองมึงแล้วนะฮะ มองตั้งแต่เท้าจดหัวหัวจดเท้าไม่บอกก็รู้เมียงูชัดๆเมียงูไม่ออกไม่ออกไม่ออกอืม
แกว่าฉันเป็นเมียงูนี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
เอามาว่าหนูก่อนไหม
ถ้าแกไม่รู้เนี่ยฉันจะบอกให้แกรู้ว่าฉันเนี่ยเป็นใคร ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จัก
แม่ดูอึดอัดนะแม่เนาะเนี่ย
มันโมโหมันอัดอั้น
เออ
ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จัก
ครับ
ฉันนี่นามว่าพระหลานหลวงพวงระยา เป็นเมียประธานยะ
อะไรเมียประธาน
อุ้ยตายตาย
หนู หนูไม่รู้อ่ะ
ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษา เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ครับ
คำว่าเมียประธานเนี่ยเขาก็หมายความว่าถ้าคุณพลคนไหนสร้างความดีความชอบก็จะยกให้เป็นของขวัญหรือว่าเป็นเมียประธานยังไงล่ะยะ
อ๋อ ก็เป็นเหมือนกับเมียแจกเมียแถมมาแหละมากับฝาลิโพมากับฝากระทิงแดงมากับฝาเอ็มร้อยห้าสิบก็ดูหน้าดิเป็นสบู่นกนางนวลแล้วเนี่ยว้ายว้าย
ไอ้บ้า
โอ้ยอีบวม
ว่าบวมบวมตรงไหนนี่ไอ้ส้วม
โอ้ยอีส้น
ไอ้หน้าย่น
อีตูดยาน
นี่ไอ้หน้าด้าน
อีขวานฉะ
ไอ้ระยำ
อีจ้ำบะ
โอ้โห เอ้ย
ไอ้หน้าหมา
อีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมู
อีหูเบี้ยว
ไอ้หน้า ไม่
อี
อะไร
หนู
จะด่าอะไร
หนู ไม่ด่าหนูไม่ด่า
พูดให้ดีๆนะ
ไม่เอาออก
ฮะ
ไม่เอาเดี๋ยวเพจโดนแบน
อะไร เอาไง
อะไรอ่ะ
จะด่าอะไร
ไอ้หน้าหมาใช่ไหม
ไอ้หน้าหมา
อีขาเบี้ยว
ไอ้หน้าหมู
อีหูเบี้ยว
ไอ้หน้าหมี
อี เบี้ยว
ด่าอีเบี้ยวนี่ ทีมลูกตาแม่งเลย
เกียร์ตาเขาเกียร์ตา
เออเอาสิเอาสิเอาสิไป
เอ๊ะเอาสิเอาสิเกียร์ตาเหรอ
นี่เอาสิ
โอ้โห
เอาสิเอาสิ มันสู้สู้เหรอสู้
สู้สิหนูสู้อยู่แล้ว
เออเฮ้อ
โอ้โห
มามา
ไม่ทำไมไม่ตีตรงอื่นเล่า
ทำไมอ่ะ
แล้วมัน
ไม่กล้าไง
ไม่กล้าหรอกเดี๋ยว
ทำไม
เบนซ์กับบีเอ็มมันโกรธเอา
ไม่ต้อง ต้องมาอ้างโน่นอ้างนี่ไม่กล้าสู้ไอเด็กเวรไอเด็กเวรไอเด็ก
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
มึงสู้เหรอมึงสู้ เอาสิ
โอ้โห รัวเปิงด้วย
เอาสิเอาสิ
โอ้โห
ไขมันกูกระเพื่อมเลย
ขับเพื่อมเลย โอ้ยเล่นแรงเหรอคะ
เด็กบ้า ทำไมทำไมอุ้ย ไม่กล้า เฉยไม่กล้า
นี่แน่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
มาแล้วครับเมืองไทยครับ
ภรรยา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 ใจเย็นๆก่อน
คุณพี่
ตั้งสติก่อนนี่มันอะไรกันเนี่ยเสียงดังลั่นบ้านเลย
คุณพี่คะ
เกิดอะไรขึ้นบอกพี่มาสิ
ภรรยาไม่ยอมนะคะคุณพี่
ทำไม
ดูสิไอเด็กคนนี้ไอเด็กไม่มีหัวนอนปลายเท้าไม่มีพ่อแม่สั่งสอนไม่มีมารยาทนะคะคุณพี่มาพูดจาก็ไม่ดีมาทำตัวก็ไม่ดีมาลวนลามภรรยานี่ค่ะพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไง
ลูกชายพี่เองแหละ
พูดจาดีมาก น่ารักเนาะ แต่คุยกันไม่เข้าใจนิดหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยลูก
ชื่อว่าตุ้มงพี่ขอโทษนะพี่ลืมบอก
อ่า อ่า
ลืมบอกให้ภรรยาได้รู้ไว้ก่อน
แม่
พอดีว่า พี่ให้ตุ้มงเนี่ยออกมาต้อนรับพงระยะ
ค่ะคุณพี่
แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพงระยะถึงโวยวายเสียงดังด้านบ้านเลย
คือ
พี่นอนไม่ได้เลยไหนบอกพี่มาซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออ ภรรยาพูดได้ใช่ไหมคะคุณพี่ เออคือ
บอกพี่มาได้เลย
ผมไม่คิดว่ามาที่นี่แล้วจะมาเจอเรื่องแบบนี้นะคะ
ทำไมอ่ะ
คือภรรยานะก็พูดจากับกับกับตุ้มมองเขาดีๆอะค่ะแต่ว่าตุ้มมองนะทำมารยาทไม่ดีเลยมาจับก้นยาค่ะ
ตุ้มมง
ตายแล้ว
พ่อ
ตุ้มมงทำจริงๆหรือเปล่าลูก
ตุ้มงจับแล้วตุ้มงไม่ได้เอาไปไหนตุ้มงก็เอาไว้ที่เก่า
ตุ้มมง
แม่ก็ยังมีไว้ขี้เหมือนเดิม
เด็กเวร
นี่ตุ้มมงเห็นว่าเรื่องแบบนี้
เมื่อวานตุ้มงนะ
มันเป็นเรื่องสนุกหรือยังไง พ่อบอกตุ้มมงว่าอะไร ให้มีกาลเทศะให้รู้จักกาลเทศะไม่ใช่หรือไง
ใจเย็นๆสงสารลูก
แล้วตุ้มมงก่อเรื่องแบบนี้ได้ยังไง หรือว่าตุ้มมง อยากลองดีกับพ่อ
ใจเย็นๆค่ะ
ตุ้มมงจำไว้เลยนะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นวันนี้ ให้มันเป็นครั้งแรกและเป็นครั้งสุดท้าย
เดี๋ยวลูกตกใจ
ตุ้มมงอย่าก่อเรื่องแบบนี้ที่บ้านหลังนี้
ใจเย็น
ถ้าหากว่าตุ้มมง ยังก่อเรื่องแบบนี้อีกแล้วก็